ความเป็นมา เนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในพุทธศักราช 2549 และทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 และคณะรัฐมนตรีมีมติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานมหกรรมพืชสวนโลก 2549 ณ ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีพื้นที่ 468 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2549 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2550 รวม 92 วัน ภายใต้ชื่อ มหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ 2549 ซึ่งเป็นงานที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จากความสำเร็จดังกล่าว คณะรัฐมนตรีมีมติให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน เข้ามาบริหารจัดการและใช้ประโยชน์ พื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ 2549 เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการและปฏิบัติงานด้านต่างๆ หอคำหลวงสถาปัตยกรรมล้านนาที่สง่างาม เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งตึกสองชั้น สีน้ำตาลแดง ตั้งโดดเด่นสง่างาม บนเนินดินพื้นที่ประมาณ 3,000 ตารางเมตร ตระการตากับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ประดับตกแต่งบริเวณเสาซุ้ม ซึ่งออกแบบได้สวยงาม ตามอย่างสถาปัตยกรรมล้านนาแท้ๆ จำนวนมากถึง 30 ซุ้ม ปรากฏการณ์ธรรมชาติ พระอาทิตย์ฉายแสงลอดผ่านประตูด้านข้างหอคำหลวง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ โดยพระอาทิตย์จะค่อยๆ เคลื่อนลงมาตรงประตูของหอคำหลวง พร้อมสาดแสงเป็นลำแสงผ่านประตูทั้งสองบานอย่างสวยงาม ซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะช่วงธันวาคมของทุกปี กิจกรรม Virtual Run วิ่งลดคาร์บอน ขอเชิญชวนทุกท่านสายรักสุขภาพเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเก็บสะสมระยะทาง มาร่วมวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดี และช่วยลดคาร์บอนไปด้วยกัน ระยะเวลากิจกรรม 1 ธันวาคม 2567 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 เทศกาลชมสวน 2567 Grow Green Grow Green Grow Together สีสันพันไม้และการเข้าสู่สังคมไร้มลพิษ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ